สวัสดีครับวันนี้บ่ายๆนะครับ มาชมครับ เกี่ยวข้าวของน้าเบิร์ดนะครับ วันนี้ อาจารย์โอบินเดี่ยวแล้ววันนี้ จัดให้นะครับ สองไร่นะครับ นี่มาในทีมเสื้อลายดอกนะครับ อย่างเท่ครับ ชมบรรยากาศช่วงยามบ่ายนะครับ นี่อาจารย์โนไป อีกที่นึงนะครับปากกล้วยนะครับ ลูกพี่อยู่อีกฝั่งคลองนะครับ ก็ ลูกพี่โอก็มาจับ ที่อาจารย์เบิร์ดนะครับ เดี๋ยวชมกันยาวๆนะครับ สักครู่นะครับ กับรถช้างจัมโบ้ปีหกศูนย์นะครับ คันนี้ หัวแอร์นะครับ รู้สึกได้ว่าจะมีรถตกถนนอยู่ตรงด้านนู้นนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตะแคงอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่ารถใครน่าจะเป็นรถของ เอ้คุณคุณ เดี๋ยวต้องให้การกู้ภัยเกิดขึ้นนะครับ ดูกันนะครับ ดูอาจารย์โอนะครับวันนี้โชว์ลีลาไปตอนแรก ของสทต๊อกนะครับ อันนี้ก็รอรถลากนะครับ แต่ว่าอาจารย์โอลงไปวนกับ สองสามร้อยแล้วครับ บิ้งแรกนะครับ บิ้งสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ อันนี้ข้ามบิ้งแล้ว นี่ก็วันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ก็โรงสีก็เริ่มเปิดรับซื้อข้าวกันแล้วนะครับ แล้วก็เกี่ยวมาได้วันนี้เข้าวันที่สองแล้วนะครับ เอ่อ เปิดฤดูกาล นาปังครับ ทีมงานเสริมรถเกี่ยวนะครับ อุตรดิตถ์ ไงก็ เข้ามาชมคลิปนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนิดนึงนะครับ ช่องเราอาจจะ เล็กๆ แล้วก็ การอธิบายหรือว่าอะไรก็ยัง พูดไม่เก่งนะครับ ยังไงก็จะปรับปรุงให้มันดีเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากช่วย กดติดตามกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์หรือติชมมาได้นะครับ ก็วันนี้อาจารย์โอนะครับมา บินเดียวนะครับ ที่ แปลงของน้าเบอร์นะครับ กับเจ้าช้างจัมโบ้นะครับ หัวแอร์นะครับ ปีหกศูนย์นะครับ เกษตรพัฒนานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ถ่ายให้ชมแต่เพียงเบื้องต้นนะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ